ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อ ศูนย์เลยนะ
พิพิธภัณฑ์การเกษตร มันมีคาเฟ่อยู่ข้างใน
เออ แล้ว
คาเฟ่เอ่อ Wisdom Farm
เออ แล้วตอนนี้เราเจอ เรามาเจอกับอะไร
เรามาเจอกับเรือดำน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เรือขุด
<laughs> เออ เรือชื่อว่าเรือขุดอะไรเนี่ย เอา
รอขอ
รอขอหนึ่ง ใช้ในการขุดลอกคูคลองนะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูที่เรือกันเลย นี่ไงมันจะเป็นกุ้งกี่อย่างนี้ แล้วก็จะตักดินที่อยู่ในน้ำอ่ะ ที่ว่ามันเป็นขี้โคลน ทำให้น้ำตื้นอ่ะ ขุดขึ้นไปไว้ข้างบน นี่เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก็ให้ดูได้ด้วยโอ้เรือลำโคตรใหญ่เลย อันนี้น่าจะเป็นเหล็กปะ
อันนี้เขาน่าจะจำลองเฉยๆ
ไม่หรอกของจริงเลยแหละ เพราะว่าของจริงเลยแหละ อันนี้สะพานขึ้น ตึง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 อุ้ยเหี้ยหน้าความความไง จับไว้จับไว้ อืม
เรือขุด
ไปดูข้างล่าง อันนี้เป็นโซ่ คอยดึงอะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูก่อนอันนี้เป็นบุ้งกี่ตักดินไง มันจะตักดินข้างล่าง แล้วโซ่เนี้ย อ๋อ โซ่ตัวนี้จะมีไว้แบบว่าหย่อน หย่อนสะพานลงไปตักดินนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตักเราก็ดึงโซ่ขึ้นแล้ว ไอ้ตัวสะพานเนี่ยมันจะยกขึ้นมา นู่นนู่นนู่นมัน มันตักไปไว้ไหนเราไปดูข้างบน
อันนี้มันจะเอาไว้ที่ชายฝั่งเหรอ
อันนี้อะไรวะเนี่ย ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นได้เหรอ
ได้ ขึ้นไปดูดิ
กลัวกลัวตกจากเขา
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเร็วๆ จะขึ้นไปถ่ายด้วย
เขาไม่เห็นใครขึ้นเลยเออ
งอบ งอบ วู้
เออ
เว้ย เอ้ยยะ
เฮ้ย
นี่ไง พอมันตักดินขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมาเทตรงนี้ ลงไปในถังเก็บดิน นี่ข้างล่าง เออ
ลง
โอเค ลง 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 ลงมา
<laughs> จะลงแล้วนะระวังนะ
ลงเลยเว้ย เดี๋ยวได้คลิปดัง
<laughs> ลงดีๆนะ
โอ้ย โคตรชัน
จะหยุด
โอเคนี่เรามา
วิดีโอ
เราหลงเข้ามาในสะพานด้วย เดินไป เดินไป
สะพาน
ผมไม่ต้องตัดเลยอะ มีอะไรให้ดูตลอด เดินไป เดินไป
อุ้ย
นี่อันนี้เป็น Wisdom Farm นะครับ
เขาดำเขาปลูกอะไรก็ไม่รู้
นะครับ อ๋อเขาเล่นขี้โคลนกัน
เขาปลูกเนี่ย
ทำนาปะทำนา
ไม่ไม่เหมือนเขาปลูกต้นกล้า
ก็ข้าวไง
เออข้าวเหรอ
ก็นาไง นู่นตรงนั้นก็มีแปลง
อ๋อ
นี่ Wisdom Farm นะครับ อันนี้เป็นสะพาน อ่ะไปเดินไป
เออพระเจ้าจับฟังพระเจ้าดำนาตัวน่ะ เจ้าดำนา
อ๋อเขาจะเฮ็ดกิจกรรมดำนาตัวนั้น
มันเดินไม่ได้เนาะ
เดินได้ได้บอกว่าได้ แต่ทางก็จะ ยากลำบากหน่อยนะฮะมีกิ่งไม้ ต้นไม้ใบหญ้าเสียงเด็กเจียวจ้าว
ระวังตก
นี่ทักษะการหลบหลีก ระวังว่ามันมีหลุมที่เท้าด้วย
ฮะ
ไอ้ตรงที่ต้นไม้มันโผล่ขึ้นมา
เออระวัง อืม วิวดี
อืม อ่าอธิบายครับ
อะไร
ทำไมต้องปั้นโคกขุดหนองทำนา อ้าวอ่าน <laughs>
อะไรโคกเกิดจากการนำดินในสระมาปั้นให้เป็นพื้นที่โนนสูง ใช้ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้มีกินมีใช้ตามพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง
อ่าไปทำไมหมด
อ่ะ <laughs> เศรษฐกิจพอเพียงแล้ว เลือกปลูกพันธุ์ไม้หลายระดับเพื่อให้เกิดประโยชน์
เออ
ทั้งด้านอาหารและสมุนไพร
เออ
ไม้ใช้สอยและไม้สร้างรายได้ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโต จะช่วยอนุรักษ์ ดินและน้ำสร้างระบบนิเวศที่สมดุลแก่พื้นที่ต่อไป
เออ เออหนองอ่ะแล้วหนองกับนา
โอ้โหยาวมาก
ก็เราก็สรุปเอาสิหนองอะไร
หนองก็ใช้สำหรับกักเก็บน้ำสำหรับทำเกษตรกรรม
เออเออ เออต่อไปเลยอ่ะ
เวลาหน้าแล้งนาควรเลือกพื้นเฮ้ยไม่ใช่ควรเลือกพันธุ์ข้าวพื้นบ้านเพื่อให้สามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่และเลี้ยงปลารวมถึงสัตว์น้ำอื่นๆไปพร้อมกันได้
เออ
เป็นโรงนา
ขี้ ขี้ อันนี้ขี้ แล้วมีควายอะไรไม่รู้อะ ขี้
ของปลอมวะเนี่ย
นี่อะไรอะระวังลูกอันนี้ร่วงใส่กระบาล
ปลอมมันอ๋อ
เฮ้ยควายเรียกควายดิเออดูหน้ามันอะ
ควายจริง
ฮู้เฮ้ย
ว้า ว
ยูฮู เอ้ย
นู่นนู่นนู่น
โน่นโน่น
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขามันอย่างนั้นมันไม่เหมือนควายที่แบบเคยเห็นเลย
ควายควายเขาไม่ได้แบบไอ้นี่มันเปล่า
เหม็นหึ่งเลย
อืม
เฮ้ยมันออกมาข้างนอกเหรอ
เขามีคนจูงมันมาน่ะ
เออ
ดูเธอใส่เสื้อแดงเปล่า
แต่เขามันเขามันดูม้วนๆน่ะมันคือควายพันธุ์อะไร
ยังไงไปถาม ควายพันธุ์อะไร
อืม
ไม่รู้
ดู ห่าน มีห่านแล้วก็เป็ดเชอรี่
เป็ดเป็ดหรือห่าน
เป็ดเชอรี่อันอันบนอาหาร
อ๋อ
อันนั้นนะเป็ดที่มันกำลัง
ระวังมันจะ ระวังมันจะ
เลียไข่ตัวเองอยู่
มันจะแหกคือ
<laughs> อะไรอะ
เขาเรียกอะไรคะ
มันคือปลาปลากระเป้าใช่ไหมมันคืออะไร
มันคือฟักข้าว
มันเอาไว้ทำอะไรกินได้
ไม่รู้เราจะกินยังไงเนี่ย
<laughs> อ้าวไม่รู้รู้ได้ไงว่าเป็นฟักข้าว อันนี้มันมีอะไรข้างใน
มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
มันมีไก่
ของโลก้าคือ
ส่องเข้าไปดูในรูดิ เฮ้ยดูไก่มันมาหาด้วยมันจะจิกกองแตกเหรอวะ
อย่านะ
อย่านะอย่านะ มันหิวมันนี่ไง
โอ้ยนะมันจะจิก
<laughs>
อันนี้ก็จะพามาชม
อุ้ย โทษที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูหมูหมู
สวน สวนของเรานะคะ
เพื่อนเธอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อน
มันไม่ค่อยดุนะ
สวัสดีเพื่อน
ไม่ค่อยเหม็นด้วย
Hello how are you
เนยบอกมีอะไรให้กินมั่ง ฉันหิว ฉันหิวมากนะ นี่
อุดอุด
เห็นไหมมันจะกัด
Hello บ๊ายบาย
มันจะกัดหำ
อ่า ส่วนของเราก็จะมีผักโหระพาด้วยนะคะ อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย
<laughs>
ตะไคร้ตะไคร้สี สี ม่วง
ใช่เหรอ
ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นถั่ว
<laughs>
ถั่วที่ปลูกไว้มันเกิดขึ้นมา
ถั่วอะไร
ถั่วฝักยาวนะคะ
ใช่เหรอ <laughs> มันเหมือนเถาวัลย์ที่ฉันฟันทิ้งที่บ้านเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ มันยัง
<laughs>
มันยังไม่มีฝัก
นี่ก็เป็นเตาเผาถ่านจริงๆ
คนเอาถ่านเฮ้ยเราเป็นคนเอาถ่านนะ
อันโน้น ฉันไม่เอาถ่าน นี่จุดเลย
โดนจับ นี่ไงเรามีพริกด้วย
นี่ก็เป็นผักอันนี้เอ่อ อันนี้ watercress ใช่อันนี้ watercress กินได้
เรามีพริกด้วยมันเป็นผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็จะมี กะเพราที่เราเอาไปผัดทุกวัน
อืม
เออมีผักอะไรบ้าง
อันนั้นอะไรอะทับทิมเหรอ่ะ นี่
อันนี้มันคือต้นอะไร
ฝรั่งหรือทับทิมวะเนี่ยฝรั่ง
อันนี้
เออ
อันนี้ฝรั่ง
เหรอ
บักซีดา
<laughs> ทับทิมนะ
บักซีดา
อืม
เฮ้ยมันจะมีต้นกล้วยด้วย
เดินไป
เราจะเอาไปห่อข้าวต้ม
ข้าวต้ม
อืม
มัด
ข้าวต้มมัด นี่ อันนี้ต้นอะไร
อืม เออ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จริงๆหน้าปักป้ายให้กูรู้ด้วยนะ <laughs> กูสงสัย
<laughs> เอ้ย มันเหมือนที่จะเอาไปแกงแกงใส่เห็ดเลยแต่มันไม่ใช่
เอ๊ะมันคุ้นๆอ่ะ มันคุ้นๆอยู่
เออ
ไปกลับเถอะ
ผักสะระแหน่
ทีนี้อืมอันนั้นอะไรอ่ะ
หิวแสง อันนี้ผัก ผักที่เขาใส่แกงนะ
อะไรวะไม่เคยเห็น
ผักชีฝรั่ง
เออเออใช่ผักชีฝรั่งก็ว่าคนคุ้นๆไอ้นี่อะไรอันนี้มะขามปะ
แต่ทำไมมันต้นใหญ่จัง ไม่
ไม่
ต้นดอกแค
เหรอ
ถึงแป้งจะไม่แคแต่เราก็แคนะ
อันนี้
เออหิวแสงแล้วเราอ่ะ
หิวแสง <laughs> พลังงานแสงอาทิตย์นะ
โอ้ยจักรยานสูบน้ำเลย
ไหนไปปั่นเลยสูบน้ำมา
โอ้ยเขาจะด่า
ไม่ไม่ไม่ได้หรอกได้เลย
เขาจะด่าไหม มันปั่น
จะฉีดน้ำใส่กูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยปั๊มน้ำลองปั่นดิปั่นเลยปั่นดิปั่นเลย <laughs> ปั่นปั่นดิ
โอ้ย
เร็วๆจะดูเนี่ยปั่น
อันนี้มัน
นั่นไงนั่นไงนั่นสปริงเกอร์ออกแล้วปั่นเลยปั่นอีกปั่นอีกปั่นเร็วๆปั่น
นะ เขาจะด่าเราไหม
ไม่ไม่ไม่ปั่นเลยปั่นเลยนั่นเห็นไหมเออนี่เออออกกำลังกายอย่างงี้ก็ดีนะ
เออ มันมีประโยชน์แฮะ
<laughs> เออ
ได้รดได้รดไอ้ต้นไม้ด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายเราด้วย
อืมแต่มันไม่ค่อยหนักเนี่ยดูว่ามันไม่ค่อยหนักใช่ไหม
เออ ใช่ใช่มัน มันเหมือนเราปั่นจักรยานทั่วไปแหละ แต่ว่ามันไม่ได้วิ่ง
เออโอเคพอแล้วเดี๋ยวเปียกเกิน
พอแล้ว เดี๋ยวเขาด่าเขา
<laughs> มันตรงนี้มีอะไร
มีเห็ดด้วย
ลา ลานี้มีประโยชน์ลานี้มีประโยชน์
ก็คือ
เรื่องเห็ดนั่นแหละเห็ดมันคือเชื้อรา
การเพาะเห็ดในโรงเรือน
อืม
เราก็จะมีหลาย
เขาล็อกไว้ไม่ให้เห็น
เราก็มีหลายเห็ด ใหญ่ด้วย
โอ้ยมันขึ้นอย่างนี้เหรอมันต้นใหญ่จัง
<laughs>
อันนี้ก็เป็นเห็ดเขา
เขาทำเห็ดฟางป่ะ
เขาล็อกไว้
ใช่ใช่
ล็อกไว้เดี๋ยวคนเข้าไปเด็ดเห็ดเขามากิน
อืม นับดาว
อันนี้อันตรายมากนะถ้าเกิดว่าแบบคนที่เข้าไปแบบว่าไม่ได้ป้องกันอะไร
อืม
ขาดอากาศหายใจตายได้เลย
อันนี้จะเป็นอะไร
อันนี้อันนี้ผักอะไรเธอ
ผัก ผัก ผักอะไรวะ ผักกระจ้อน ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ เอ๊ะอันนี้อันนี้อันนี้คุ้นๆอันนี้คุ้น
ที่เขาเอาไว้กินกับลาบ อันนี้ผักใบผงชูรส
ๆไว้ผงชูรส
ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ผัก เออมันเหมือนผักชูรสนี่แหละ
ไม่รู้แหละอันนี้ข้าวอันนี้รู้อันนี้ข้าว
อันนี้นาน้อยคอยน้ำ
คอยน้องนะ
<laughs> นานาน้อย
อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนที่ฉี่เลยใช่ไหม
นาน้อยแห้งมาปล่อยน้ำใส่นม
ไม่ใช่ มันเป็นช่องเฉยๆ
อืม
แต่มันคืออะไร มันเอาไว้มีที่กั้นด้วย เนี่ย
เขาเอาไว้เก็บของมั้ง
ไม่รู้
อันนี้
โอเค
การเรียนรู้หนึ่งไร่พอเพียง
นี่เป็นบ้าน
ก็คือปลูกได้หลายอย่างนะหนึ่งไร่
นู่นเป็นบ้าน
เออบ้านอันนี้ก็ไปได้แล้วเธอ บ้าน ทรงไทยเก่า
มันไปผีหลอก
เหมือนเขา
โอ้โหนี่แหละ ของที่
เหมือนเขาอนุรักษ์
อันนี้บ้านดินปะ
อืออือ
ไม่ใช่ปูน
<laughs>
ปูนนี่หว่าอย่าหลอกกู
เหมือนเขาอนุอนุรักษ์พวกไอ้บ้าน ทรงไทยไว้
อืม
ไม่ให้มันสาบสูญไปเป็นบ้านอิฐหมดนะคะ
เขาน่าจะไม่มีต่อไฟเข้าไปนะถ้าต่อไฟเข้าไปก็คงจะ
อืม
ช็อตแล้วก็ไหม้จิบหายหมดแล้ว
เขา เขาอนุรักษ์ให้มันเป็นเหมือนสมัยก่อนไง
มีบรรยากาศดีมากเลย
อากาศ ใช่
ที่ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์พิพิธภัณฑ์การเกษตร
พิพิธภัณฑ์การเกษตร
ใช่
อยู่นวนคร
อยู่นวนคร
<coughs>
มันจะมีคาเฟ่อยู่ข้างใน
อ่ะกลับมาเจอเป็ดอีกแล้ว อันนี้มาใส่ถังเนี่ยมันอยู่ที่เดิมเลย
Wisdom Farm
อันนี้อะไรต้นข้าวปะต้นกล้าต้นกล้า
อุ้ย ใช่ ชนต้นกล้าข้าวเราเอาไปไว้ดำนาเขาโยน <laughs> ตุ้ม
<laughs>
โยน
โยน เขาโยนเอาเหรอ
ใช่เขาโยนเอาเมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่รู้อ่ะไม่เออใช่เห็นเขาโยนอยู่
อืม ไป ไปที่
คิดว่าแบบเอาเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้รถ ปลูกข้าวปลูกกันแล้วใครยังโยนอยู่โยนแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะแบบกระยองกระแยง
อืมใช่ใช่มันไม่ เสมอกัน
มันจะไม่เสมอ แล้วเราก็กลับมาเจอ น้องห่านกับ น้องเป็ดอีกรอบแล้วนะฮะ เหมือนเดิมอยู่ท่าเดิมเลย ยังยังกัดตูดตัวเองอยู่
นี่ไงเมื่อกี้มีเด็กน้อยมันโยนข้าว
อันนี้เราจะลองขับรถไถให้ดูกัน
ไถนา
อืม
จ้า
อืม จะไหวไหมเนี่ยดีดกระเด็นไปนู่นเลย
ไม่ไหว
อันนี้ก็เป็นนาเขาให้ ถ้ามีเด็กมาที่นี่เขาจะมีเป็นรอบ แล้วก็ลงไปปลูกนาได้เห็นไหมข้าวล้มเลยดีแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวหวังว่ามันจะโตเลย
เขาโยนไง โยน แล้วมันมีเด็กน้อย
อุ้ยเหี้ยนาความความไง เกือบได้ลงไปเล่นแล้ว <laughs> แล้วดูนี่ขี้โคลนโอ้โห
มีเด็กน้อยไปเล่นที่โคลน
ไม่ค่อยเดินไปนะชุดเราขาวซะด้วย
ระวังมันดีด
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงงานเลยดีกว่า นี่อันนี้เราจะมากลับมาถึงตรงเรืออีกรอบนะ ที่เราจะบอกอยากจะบอกก็คือมันผลิตในปี นี่พศสองพันห้าร้อย
สองพันสี่ร้อย
เออสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดโหเก่ามาก แล้วก็
โอ้ตั้งแต่
ตั้งแต่พระจุลจอมเกล้าจุลจอมนี่รัชกาลที่ห้าใช่ไหม เออเขาเป็นนักพัฒนาอยู่แล้ว อืม เป็นเครื่องจักรไอน้ำสองสูบติดตั้งจำนวน เอ่อสามเครื่องนะครับกำลัง steam สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วมี
โอเคไปดู
แล้วมีเครื่องบินทำฝน
เออเครื่องบินฝนเทียมไปดูไปดู
เสียตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่ระบายเธอระบายเหรอ
<laughs>
อันนี้เป็นเรือที่ เอ้ยไม่ใช่เครื่องบิน <laughs> ที่ใช้ทำ
มันเป็น
อะไร
ใช้ทำฝน ฝนเทียมฝนหลวง เวลาที่มันแล้ง หน้าแล้งมันไม่มีน้ำใช่ไหมเราก็จะใช้เครื่องบินกะเพื่อการเกษตรอันนี้
<laughs>
<laughs> บินขึ้นไปฝนปล่อยฝนหลวง
เออเขามีเลขด้วยเขามีเลขด้วย
เนี่ยเนี่ยซื้อเอานะ
เออนี่แหละสามตัวท้ายจัดไปเลย
มันคือตัวอะไร
อันนี้แพะแพะ
แพะ
ไอ้ไก่
แพะ ไก่ ว่าเนี่ย
อาหารปลาปั้นก้อนส่วนผสมตึ๊ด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  อันนี้คือส่วนผสมใช่ไหม ก้อนละห้าบาท นี่มีข้าวกิน ยำกับเฟรนช์ฟรายมีขนม นี่รู้จักรหัสเปล่า
อะไร
รหัส
รหัสอะไร
นี่รหัสเวียดนาม
อ๋อ <laughs> รหัสเวียดนาม
มันหมุนได้ยังไง
ฮะ
มันหมุนได้ยังไง
มือ อ๋อนี่ไงลมลมเวลามีลม
ใช่เหรอไม่ใช่
เราหมุนได้ใช่ไหม ไม่พัง
ได้
เนี่ยเวลามีลมมันก็จะหมุนติ้ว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 
เออใช่
มันออก ลมมา
มันต้องมันต้องหมุนทางโน้นเออมันต้องหมุนไปทางโน้น
เออติ้วติ้วติ้วแบบนี้
เนี่ยแล้วน้ำมันก็จะเทมันจะไปตักน้ำขึ้นมาแล้ว
ใช่ ถ้าน้ำมันเยอะๆเนาะ
อืมมันก็จะไหลพืดมันนี่
ก็จะหมุน นี่นี่อันเล็กก็มี
อันนี้ใช่รหัสไหม
มีไง มันก็เหมือนกันละมั้ง
แล้วน้ำไปไหนอ่ะ
<laughs> น้ำมันอยู่ข้างบนมันก็จะหมุนเวียนไงเธอ เนี่ยมันก็จะเทตื้อๆ เนี่ย
แล้วมันหมุนได้ไง
มันต้อง
ลมไม่น่าจะปั่นน้ำขึ้นมาได้นะ
มันต้องมีเครื่อง
อ่าเราเที่ยวเสร็จแล้วเรา
ตลอด
จะไปไหนต่อ
กลับค่ะ
ครับ
เรายัง
อ่าปิดคลิปดิปิดคลิป
เออ ลืมละ ใครชอบ หรือไม่ชอบก็ต้องดูให้จบนะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ฝากกด
อันนี้มันจะจบแล้ว
กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>